สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับหนุ่มคือเก่า เวลา6 โมงกว่าๆสิเข้าทุ่มหนึ่ง พาพี่น้องมาหาเก็บขี้นูนที่มันขึ้น นำต้นไม้แต่บ่เห็นดอกเห็นแต่แมงมุมน่ะ แมงมุมตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันเริ่มหายากแล้วทุกเทื่อ ทุกเทื่อหานำเหง้าไม้มันสิเห็นขึ้นคือจั่งหนุ่มพาหา มื้อนี้ละบ่มี คือว่านั่นล่ะมาหาทุกมื้อเนาะ เดี๋ยวได้เวลาเข้าไฟเฮาจั่งไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าอยู่หม้องไฟ ที่เฮาไต่ไฟไว้มันสิมีบ่ มันสิมีคือทุกมื้อบ่ ขวดบ่ฮู้นี่กัน บ่มีพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งไปลุ้นอยู่ในไฟนำกัน ว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานแต่ว่ามันก็เริ่มน้อยลงแล้ว บ่อยากลุ้นว่ามันสิได้ส่ำใด จั่งไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะประมาณอีกครึ่งชั่วโมงจ้ะ มื้อนี้ย่างหาดนแล้วบ่ทันได้อยู่ บ่ทันได้จักโตอยู่นี่ นี่เด้ขึ้นแล้วเอ้ากำลังว่าสิขุดมันเอานี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เนี่ย โอ้ยกำลังว่าสิ ขุดเอามันมึงหั่น ได้ซ้ำสองตัวอุ้ย เกือบมันบ่เห็น นี่กำลังสิเฮ็ดจั่งสิ มันขึ้นจากนี่อยู่บ่บังหั่น เอา มาสร้างดีแทน ได้สองตัว ไปต่อไปต่อ มันได้เข้าไฟดอก
อยู่หน้า
ทุ่มหนึ่งล่ะพี่น้องได้เวลาเข้าไฟ มาลุ้นแบบ
หวยมันนะ
บ่มีความหวังมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นจั่งใดดอก
เรียนแจ้งอากาศบ่ดี
เอ
ทำมากกับเย็น
อหมดกัดหมดกัด
จ้อยนี่คนนึงเลย
เอาบ่โอ้ได้ขึ้นอยู่นี่ หยิบเอาโลด เห็นบ่ นี่เดี๋ยวพี่น้องจะเก็บอยู่ขวดนี่โอ้เก็บอยู่ขวดพันว่า เก็บอยู่เหงาไม้มันเป็นจั่งซั้นล่ะ โอ้เอาไปรุ่นโอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยางพาทางหมด เต็มหนึ่ง หมด เก็บบัน
มันมาเถิดๆนะ
พี่ทุ่งปีมันอยู่ทางนอก
เอา ไปยุ่งกัน ไอ้เด็กดินมันเกี้ยนหรือเปล่า บ่ดูดไว้บันได
บ่ เดี๋ยวดูพี่น้อง
โอ้ยหมดผู้ใด
ยางผ้า ห้างหมด
5 6 7มาเรื่อยอยู่ 8 9ไปถอดไม่ก้อนก็ได้ มันขึ้นออกมา
หลอดแรกได้ซ้ำนี่พี่น้อง ยางผ้าหั่งหมดแดงได้เย็น จักแม่นหยังแน่ล่ะ ไปหลอดสองเฮาอุ้ยเดี๋ยวนมพ่อ ไปหลอดนี่เอาไว้นี่พี่น้อง
แย่ จะไปเห็นไม่เคย
หลอดสองเฮาสิเป็นแนวใด โหแต่ว่าหลอดแรกมันหันได้10กว่าตัว
อันนี้กระสอบเอามีอยู่เดี๋ยวเห็นอยู่ซ้ำบางหันนั่นน่ะ
นี่เด้ อยู่ขากล่องนี่เด้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง หนุ่มหาเก็บอยู่นำใบไม้กัน อยู่นำขากล่องกัน
สอง สาม สี่
เออ
มาเก็บข้างนอก ห้า
โอ้
หก ไกลเว้ย 7 8 9สี่หลายไปข้างในพุ่น10
มันบ่ทันเข้าเนาะ
นั่นตัวหนึ่ง กลางเดือน
เดี๋ยวหนุ่มสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องว่าแมงกิโนนอยู่นำใบไม้น่ะมันเป็นจั่งใด
สี่
ใส่
ไกลอยู่ที่สี่นี่
นี่โอ้นี่พี่น้องโอ้ยตอมหัวนี่ นี่มันสิเกาะอยู่นำใบไม้จังสิ เห็นล่ะ อยู่นำใบจังสั่นจังสี่นี่น้ำมูนี่มีหมดแม่นหมดค่ะมันลง มึงหนุ่มสิหาอีก จับบังหันได้3ตัว นี่นำใบใหม่ นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง นี่เห็นบ่นี่ นั่น จับเป็นสี่ นี่ นี่ตัวหนึ่งบาท มันสิอยู่มันตั้งสี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ล่ะ เป็นหก
ไปหลอดไหมให้มันเข้า
นี่พี่น้อง นี่
ใช่แล้วนี่จะขอบคุณไฟเขาอีก
ไปหลอดต่อไปบัดนี้ หลอดนี้เอาไว้สักก้อนเราจะโง่มาไหม
เออมันก็มีซ้ำนี่ล่ะมันคือนุ่นจีนเขาได้เล่น
นี่หลอดที่สามจ้า
นี่นี่นี่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กัน นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
นี่พี่น้องเบิ้ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หากล่องบ่ทันได้เห็น เออนั่นพี่น้องมันดูดดากลงนั่น
นี่ตัวหนึ่งใหม่ๆ
นี่ตัวหนึ่งบาทอยู่ใบใหม่
ขึ้นไฟ นี่ไปเลย
นี่เก็บน้ำขากล่องกันเด้อ นี่เห็นอยู่ทางน่ะ
ใครเนี่ยจะดินมันเปลี่ยนแผ่นเรียนพรบรุษว่าไว้คือสวงว่าหัน หลอดพวกมีแถวนี้ มีมองหลอดดับอีกอยู่ขึ้นนี่
บ่
ถ้ามันมาแล้วไฟดับมันดูดเห็นไหม
อืม
ว่าเรามามันดับอยู่ กับ คือมีตู
นั่งหาป่านพี่น้อง
ยังหลอดหนึงนี่เฮาไปจังเขามาเล่น
เก็บอยู่เดินแล้วก็ต้องหานำใบไม้ ที่ผ้าเก็บเบิ่งหัน ไปอีกหลอดหนึ่ง
เดี๋ยวมันต้องเล่มเชื่อออกไปเลยบาดนี้เนาะ
นี่หลอดที่สาม
ถ้าเขาหลอดตาก้อนมันก็ใส่หลอดหลอดจุดเลย ใส่ละทางไป
นิ่มๆ
เอาใส่ก่อน ห้าทีนะจังใจ นี่ตกละ
นี่หลอดที่ใด
หลอดแรก
เอาต้องไปหลอดที่สี่ทำไม
คุณหลอดที่สี่
เออ
นี่ค่าเก็บเนี่ย
เก็บก่อนบ่
หนึ่งสองเก็บให้มันเท่า สามเอาเหยียบก็มี ผู้ใดว่าเหยียบวะ
ไม่ได้เหยียบดอก เก็บพี่น้อง
หมดแล้วเพิ่งทำ
เอา
เก็บไปแล้วเนาะ
พี่ตัวหนึ่ง
กลับมาก็เป็นสี นี่เขาดีอยู่เด้อ เท่าไหร่ ตอนนี้นั่นมันก็หลายคนนี้เนาะมันหลาย ไปหลอดคนเที่ยวกันนะ เดี๋ยวตัวนุ่ม ตื่นนะ
ไอ้หนุ่มเก็บเอาเก็บเอา หนุ่มบ่เห็นปานใด
ไปก็เห็นด้วย
นั่น มีน้ำใบใหม่ดิพี่น้อง
ตื่นไม่ไกลเถอะวะ
พุ่น โอ้โหผู้หนึ่งเหรอย่างซื่อๆอยู่
เอามันเขาไปเก็บเลย
ใส่ เขาไปรอที่ซี่ที่เฮาว่าทันได้เขา
มันไปดอดนะจะไปเอาแบตตัวนี้มันรีเหรอนั่น
ใส่ นี่ไปทางนี่บ่ พี่น้องอ้ายสิไปเอาแบต หนุ่มมาผู้เดียว รอที่ซี่เฮา เป็นแนวใดเนาะ หลอดที่สี่ โอ้ พอได้อยู่ มันบินพึงพึงอยู่นั่นพี่น้องเห็นบ่ มันบินพึงพึงอยู่ อย่างคือตุบตับตุบตับ ปาด เปิด ปาด โอ้ยมันบินมันบิน พี่น้องมันบิน มันบินหนีหนุ่มหมดแล้ว เก็บก่อน โอ้ยเหยียบกับพวกนั่นโอ้ยเหยียบ ยังคือเหยียบ ปาด หลายแท้ เดี๋ยวไอ้หนุ่มสิมาด่าดิบ้าน หนุ่มเหยียบกี่นู่นหรอก นี่ บักหลายนึง เหยียบกับพวกนั่น นุ่ม นุ่ม อยู่ใส่หัน ไฟดับบ่
ดับท่อนตัวเดี๋ยวอยู่ฟังใด ไปขามมาฟังพี่อยู่บ่ ว้าย นี่รถสุดท้ายข่อยรถขอบสุดข่อยอยู่นี่ กาบังเอารถเจ้าก็หยุดต้องบังรถนั่น
เย็บมวนว่าสั่น
หมดละรอบนอกก็หาแล้วแม่นบ่
บ่หลอกนอกบ่หา
ตายละบาน
เป็นหยัง
ผู้อันไฟเสีย นี่เราไปยังไอ้ที่เฮ็ดทางไป อยากจับผิดจับทางถือมาอย่างแล้วถ้าลงแล้วลงเลยที่ยังหาบ่เห็นเลยดิ
ขนาดลุงเปลี่ยน หูทางอยู่กันยังเฮ็ดอยู่ เคลียร์ได้บ้านพี่น้อง
บ่มาหมดเลยดิ
หนุ่มเหยียบตายตัวหนึ่ง
มาเสียมาเสียเสือสองบ่เฮา
เพราะว่าหนุ่มฟ้าว
หมดแล้วต้นข้างนอก
มันบ่เข้าซั่นบ่
อ๋อไก่หลอดอยู่ตัวนี้
หลายอยู่ดิ
มีทั้งโคนมีทั้งโคน
ม่วนดี มันบินพร้อมตอนนี้เขามา มันบินพึ่งพึ่งอยู่ พี่น้องหลอดนี่ได้หลายก็มู พุ่น เก็บผู้เดียวเมื่อยว่าสัน
เออ แมน
นี่
นี่ของเจ้ามันตรงออกไปดีนี่
รอบแรกหนุ่มซ้ำนี่ เดี๋ยวรอบที่สองหนุ่มสิพามาเก็บไหมเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มเล่มอันอยู่นี่ก่อน โอ้โหตัวนี้ บ่ดับขึ้นสิเสีย
ของเจ้ามันจะฟังตรงข้ามนั่นจักบ่ ไฟบ่ดับนั่นไปยันไฟเสีย
จบรอบแรกพี่น้องรอบแรกได้ซ้ำนี่จ้า ยังรอบสองรอบสองก็สิเป็นรอบเล่ม หนุ่มก็สิซ้ำนี่ล่ะ บินมาอีกแล้วพี่น้อง น้ำเฮา บินพึ่งพึ่งมา นี่ นี่จ้า มีอีกบ่ มึงหันหนุ่มได้หลายหลาย เนี่ย เก็บอยู่ผู้เดียวหนุ่มอายบ่อยู่ทีนี้ ไฟดอกนี่สิดับ อายสิไปเอาหลอดอื่นมาเปลี่ยน เพราะว่าหลอดนี่มันเข่า หนุ่มก็สิเล่มด้วย หนุ่มสิเล่ม เดี๋ยว รอบนี้เป็นรอบถาเขารอบสองเด้อพี่น้อง มันสิเป็นรอบเล่ม สี่หลอดแรกหนุ่มได้ซ้ำนี่อายก็สิได้อีกของอายตั้งหาก เก็บรอบสองหนุ่มก็สิเก็บหนุ่มสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเอาทั้งเว้าทั้งเก็บไปนำนี่ ขอบคุณทุกคนที่มาเก็บกิโน่นำหนุ่ม คลิปหน้าพอกันไหมจ้าคลิปนี้ขอบคุณค่ะ อายเปลี่ยนหลอดไหม นั่น
ไปหาหมู
ไปพี่น้องออกไป